พี่น้องกบครับ นี่ครับพี่น้อง ฮึบโอ้โหพี่น้อง ได้ฮอตกบครับพี่น้อง กบครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ กล้องโฟกัสเห็นบ่เนาะเนี่ยเนาะ กบครับผม เอา พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องนี่ครับผม มันกำลังบืนหนีตายเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ อืม นี่ครับ ชืบ อ้าว นะครับวันนี้ผลงานรอบแรกครับพี่น้อง ปลาคอกับหู ปลาคอแบนครับรุ่นกำลัง กินเบ็ดดีแหละครับรุ่นนี้ ปลาหนานี้ไม่ต้องพูดถึงครับทั้งมันทั้งอ้วนตึ๊บเหรอครับผมได้กบอีกตัวหนึ่งนะครับ
เอาเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ผลงานรอบสองครับพี่ตอมมาจับซอย
ปลาค่อนครับปลาค่อนปลาค่อน
มึงกี่ล่ะ
เอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ
ยังมาขึ้นมันจะขึ้นตัวนี้ครับ เอ
มันก็มาจะใส่บุเนี่ยครับ
อ
ปลามาจะใส่บุปลาอีหอดปลาเติบ เติบแต่บ่
นี่ตัวหนึ่งไปเติมวะ ปลาหมอสร้างเหยียบ ปลาหมอสร้างเหยียบครับไปเติมเด้อ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องยามแลงๆครับ สวัสดีตอนอากาศหนาวๆนะครับประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปจับปลาครับพอดีเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาออกครับพี่น้องพอดี พาพี่น้องมาเบิ่งปลาค่อนนำกันครับผม เพิ่งเกี่ยวเขาใหม่ๆเลยครับ ยังบ่เป็นยากเอาเขาไปตากอยู่ครับ มีบ่น้อนี่น้อ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเด้อครับพี่น้อง แม่ปลากำลังขึ้นเลยครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปลาหมอครับพี่น้อง ปลาหมอครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปหลายมือเติบอยู่ครับพี่น้องยากการยากงานยากหลายอย่างเนาะครับผม คิดฮอดพี่น้อง คือเก่าครับโอ้เสียงปลาดินพี่น้อง ผมจะได้สิจับได้ปะนี่ ตอนโมเมนต์นี้เกี่ยวเข่าครับ โอ้ย โห โห เกี่ยวเขาหัวตะแล้วครับพี่น้อง ปลาก็บ่ค่อยได้มาจับ จับพอได้กิน ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง โอ้นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง พี่น้องอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ทางไหนล่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำขึ้นหลายแท้ละบัดนี้ อุ้ย มันจะได้ปลาเนาะบัดนี้ จับยังมาขึ้นซ้ำ โอ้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 ย แม่งพี่น้อง ยางหักเลยครับ โอ้ น้ำมันหลายโพด นี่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 ตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่ เป๊ะ นี่จะได้มันละบัดนี้ ใช่ละ ไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 โอ้ โห ตัวใดตัวบ่ล่ะครับขน้ำหลายปานนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวสูงๆเอาครับพี่น้อง เอ๊ะ ปลาเค็งหน่อยนี่จับไปใส่แงบพอดีเลยครับนี่ ใส่แงบกบครับผม กบมือเขียนนี่พี่น้องก็ตัวนี้เลย น้อง เอ๊ะเขียดตัวบักยังไงเลย ไปจ้อย ปลายังเหนียว พี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องนี่นี่นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ฮึบ ปลาคอ อืม คือดินแห้งทีตัวนี้เหรอวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางไหนแล้วทางไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยพี่น้อง ตัวนี้ขึ้นมาข้างโคกครับ บ่ทันตายครับพี่น้อง เฮ้ยจับได้จังสิ <laughs> ตัวใดอยู่ในน้ำจับยากครับผม นี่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  ลักษณะนี่ก็จะเป็นปลาหมอครับ อืมปลาคอปลาคอ นี่ครับพี่น้อง อืม ค่อยๆจับไปครับผม ปลาอย่างนี้น้ำคุ้นๆนี่ พี่น้อง น้ำคุ้นๆนี่ปลาอย่างน้อยเหรอ โอ้น้ำลึกป่ะ บ่เห็นครับ บ่เห็นปล่อยไป พี่น้อง พี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับผม มันขึ้นมาครับผม <coughs> ขึ้นมาตามสัญชาตญาณครับผม หอดเนี่ยมื้อเช้านี่ เบิร์นหนีตายเบิดเด้อครับนี่ นี่ครับ ชืบ อ้าว พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องนี่ครับผม มันกำลังบืนหนีตายเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ อืม เรียบร้อย มาเลยครับผมบางทรงก็เสียหลายอยู่พี่น้องจับซอยกันนะครับ กำลังบืนหนีเลย ผมเห็นน้ำติงนิ่มๆๆๆนี่นี่ตัวหนึ่งครับปะคอปะคอปะคอ โอ้หลายเถอะ อืมไปทางไหนแล้ว นั่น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  อันนี้ปลาหมอเขาละตัว <coughs> อืมปลาคอหายจ้อยโอ้นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ อาจจะตัวบ่ใหญ่เนาะครับใส่ปลาเกลือ แต่หลายครับ ยังหลายเลยพี่น้อยมุงทรงนี่ ตรงเบื้องต้นบืนขึ้นมาครับจับไง โอ้ถ้ามีคนมาจับซอยนี่คือสิ ดีเลยครับนี่ อันนี้จับผู้เดียวบ่ถนัดปานใดครับผม ค่อยๆเบิ่งตัวบืนมันครับ อืม ใส่ล่ะ ตีน้ำยังแห้งเลยครับผม เฮ้ย พูดนะพูดนะพูดนะ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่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 ครับ ชืบขอน้อย ปลาเกลือครับผม โอ้ยปูกระไร ผมจะเอาปูน้ำเด้อครับพี่น้องผมจะเอาปูไปลาบ ของโปรดผมเลยครับ ลาบปูนี่ นี่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับกระปู ชืบเออกำลังมันครับผม อีปูมันต้องหนาหนาวครับถึงจะน่ากิน หู ผมได้ยินแต่เสียงปลาเลยครับตอนนี้ข้างๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ โอ้ ปูเขาไอ้ปูไอ้ปู เออ แม่พี่น้อง พี่น้องครับพี่น้อง ตัวนี้ครับตัวนี้ เนียนเลยครับผม นี่ครับผม ตายไปนี่ บ้านตายครับพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ
อะไรได้บ่
ฮะ
ได้ไหมวะ
กำลังจับครับ
ไรเขียนเนี่ย
จับปลาแล้ว
โอ้ปลาขอน
ครับผม
ลืมหาลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้
ฮะ
ลืมกระเป๋า
นี่
เออเดี๋ยวออกมา
หาพ่อบ่ล่ะ
เห็นแล้ว หอยไว้หน้ารถ
พี่เขามาหากระเป๋าครับอ้าวนี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับนี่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  เนียนเลยครับเนียนเลยเขาเนียนเลยเรียบร้อย อู้ พี่น้อง งูหาครับ งู ครับผมเขามาหากิน ให้หากินมันเนาะครับ บ่เกี่ยวกัน ทางใครทางมัน กระปูครับผม สืบ เดี๋ยวออกมาทางพี่กันครับพี่น้อง อู้หลายหลายหลายพี่น้อง จับแป๊บเดียวไปจับแป๊บเดียวเองครับพี่น้อง เยอะแล้วเยอะแล้ว ปล่อยไว้บ่ได้ครับผมแต่ว่าจับไปแล้วเขาสิเฮ็ดกินเบิดนี่เขาจะเอา ปล่อยลงสระนี่ทั้งเทิงก็เป็นสระครับพี่น้องนี่ ครับ ทั้งเทิงจะเป็นสระขึ้นไปนี่ครับ ตัวใดเขา บ่อยาก กินเขาก็ปล่อยลงสระครับไปจะกิน ปีต่อไปครับผม แต่ปล่อยไว้นี่ ให้นาเขาสิปล่อยไว้บ่ได้ครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า นกจะมาจิกปลาตายเบิดครับผม มีตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องกบครับพี่น้องเห็นไหมครับดำๆครับ พี่น้องกบครับ นี่ครับพี่น้อง ฮึบโอ้โหพี่น้อง ได้หอดกบครับพี่น้อง กบครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ กล้องโฟกัสเห็นไหมเนาะเนี่ยเนาะ กบครับผม เอา กบก็ได้ครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง เขาท้าเลยเดเขาท้าเลยเด มีมูบนอกบมีมูบนอ แม่ <coughs> แม่เขาคอ แม่พี่น้อง คันว่าสังเกตดีๆบ่เห็นนะครับนี่ครับ โอ้ยังหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ คันน้องบ่สังเกตต้องบ่เห็นนะครับนี่ ปูครับผม จับปูครับ จับปูครับสองตัว ปู จะไปจะมายังหลายครับพี่น้อง ต้องสังเกตเบื้องดีๆครับผม เสียง ดินในโค้นเต็มเลยครับดินในขี้ตมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปูครับอ้าว ผมว่ามันติดนี่มึงพี่น้อง ตัวหน่อยตัวใหญ่ครับมันมันบืนครับมันมันสิหนีมันสิหนีจาก เห็นป่ะครับ นี่ครับ มันสิบืนหนีครับผม เพราะว่ายามมื้อเว้นนี่ คันมันอยู่ไปนกมันสิมากวนครับ คันตัวใหญ่ๆนี่มันสิขึ้นสูง น้ำตายครับมันสิขึ้นมัน มันจะขึ้นมาตายอย่างถึงเลยครับ ต้องหาสูงๆครับผม พอแล้วพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวหน่อยตัวนี้ต้องจับไปก่อนครับผม ชืบ ต้องจับไปก่อนครับ โอ้ ปลาบ่นี่ แม่ แม่ทั้งหนายังครับพี่น้อง ปูนทั้งหนาครับทั้งหนาก็มี ในเบื้องตัวนี้กันครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องนี่ ชื่อปะคอ โอ้ย เอาแล้วบานนี้พี่น้องเอาแล้ว จับซอยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมเห็นมันดิ้นทั้งนี้ครับว่าหันนะ อุ้ย มีทุกอย่างเลยครับตอนนี้ มีกบ อันนี้ห้อยให้มันดิ้นครับห้อยมันดิ้นไม่ไหมอยู่นี่เอาเจอปู เจอปูก็เอาปูครับ พี่น้องมึงตัวนี้ครับผม พี่น้องมึงตัวนี้ครับปลาดุกดินี่ ปลาดุกครับผมอันตราย นี่ครับ ปล่อยไปก่อนครับปลาดุก บ่อยากหยุ่งปานใด ปลาดุกปล่อยไปก่อนครับ เจอกระปูอีกแล้วครับผม ชืบ อันนี้แค่จุดเดียวเด้อครับพี่น้อง อืม อันนี้แค่จุดเดียวครับ ไล่ให้มันตื่นไล่ให้มันตื่น เดี๋ยวห้องยางจับไปจับมาที่หรอครับพี่น้อง ปลาไซโลนี่ อาจจะหายากครับช่วงนี้เพราะว่าปลา ตัวเงี้ยๆนี่มันสิฉลาดครับมันสิกระโดด พุ่นน่ะพี่น้องมันสิกระโดดหนีก่อนครับ ก่อนที่น้ำจะแห้ง แต่พวกปลาที่แบบ ใส่ปลาเกลือ มันจะติดอยู่ในโคนนี่แหละครับ นี่นี่เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตายจะจับตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ อือ สองสองตัวสองตัว เสียงปลาอ้อม ทีบอ้อมแดนเลยป่ะนี่ มีแต่น้ำ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อปลาหมอ ปลาหมอครับ ชื่อ ตัวใหญ่อยู่หม้องนี้บ่ทันได้เด้ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ครับมันแล่น มันสิเฮ็ดจั่งใดนี่เขาสิจับมันได้นี่ แล่นตึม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 มาเลยครับนี่ อยู่ในคลองนี่ครับ ต้องเปียวสวิงมาคุบแม่มันเขียดตัวบักอย่างเงี้ยเลยพี่น้อง พุ่นตามตามอยู่พุ่น เดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่ ตาพาไปเบิ่งทั้งที่ก่อนครับ บัดขึ้นแหละมื้อนี้เบิ่งทรงนี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลายังก็เลยเนาะ ยิงยาวยาว ปลาช่อนปลาช่อนอุ้ยยะอุ้ยอุ้ย โอ้ นี่ครับ แก้ว นี่ปลายังนี่ ชึบ ปลาคอน้อย แม่พี่น้อง พี่น้องตัวนี้พี่น้อง เออ พึ่งขึ้นมาเลยครับนี่ชึบ หมุนตมขึ้นมาครับมันเป็นสีเดียวกันกับขี้ตมเลยครับ เบิ่งยากสังเกตดีๆเอา เอาปูกันเอาปูกันพุ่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 นปลาไปแล้วพุ่น อันนี้จับได้จับก่อนครับ ไอ้ชืบกระปู ตาดีๆจะพอกบด้วยครับ แหมปูตัวนี้ ยังไงได้ครับพี่น้อง ชืบ อะชืบ โอ้เขียดบักอย่างไรเลยเขียดตัวอีโม เขียดอีโมนี่ ปูอีกแล้วครับ สองตัว ชืบ ชืบ งานนี้ รับรองครับ ลากันไปข้างหนึ่งแหละเบื้องสูงนี่ ตะปูกับพ่อแห้งปลากับพ่อแห้งครับพี่น้อง ตอนนี้ปลาบ่หลายคือหม่องฝุ่นเนาะครับหม่องฝุ่นมันเดือดเขาซานะ แต่ว่าก็มีปู มีปูให้จับ ไปเบิ่งบวกนี่กันครับ เอาจังซี่ก่อนซะครับพี่น้องผม ขอ จับปลาก่อนนะครับผม ปลาตัวใหญ่ๆจับมือเดียวบ่ทันครับผมเนื่องจากถือ กล้อง ถือไม้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานอีกเทื่อเนาะครับผม ต้องจับสองมือครับ ถ้าซั่นบ่ได้ปลาตัวนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานอีกเทื่อเนาะครับผม ครับพี่น้อง ไปจับ หิวข้าวกันเลยมาพักก่อนครับวันนี้ผลงานรอบแรกครับพี่น้อง ปลาคอกับหู ปลาคอแว่นครับรุ่นกำลัง กินเบ็ดดีแหละครับรุ่นนี้ ปลาหนานี้ไม่ต้องพูดถึงครับทั้งมันทั้งอ้วนตึ๊บเหรอครับผมได้กบอีกตัวหนึ่งนะครับ รอบแรก พักขึ้นมากินข้าวครับ พักโซ่เมย นี่ก็ไอ้ปูที่จับได้ครับผม เดี๋ยวสิ ปูนี่สิ เก็บไว้ก่อนครับฝากน้องมาแต่สมุทรปราการครับน้องสิมายาม น้องชายหล่าสิมายามสิมากินปูเนาะมื้อท่านสิอยากกินลาบปูว่าซั่นเห็นบ่พี่น้อง หลายโตอยู่ปูนี่ก็กำลังอากาศหนาวๆนี่กำลังมันกำลัง ลาบปูนี่โหสุดยอดแล้วครับของแซ่บ บ้านเฮา ก็เดี๋ยวสิไปจับอีกรอบ ก่อนครับแต่ว่ารอบสองนี่ สิถ่ายให้เบิ่งตอนสรุปผลงานเนาะครับเนื่องจากแบต ผมต้องปิดเครื่องไว้ก่อนครับแบตบ่พอ เดี๋ยวโทรศัพท์สิแบตเบิดเดี๋ยวสิปิดอ่าเดี๋ยวสิสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ตอนถ่ายคลิป เดี๋ยวจับปลามาก่อนค่อย สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม รอบสอง ต้องปิดเครื่องไว้ก่อนครับแบตเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง โอเคครับ
เอาเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ผลงานรอบสองครับพี่ตอมมาจับซอย
ปลาค่อนครับปลาค่อนปลาค่อน
เบิ่งกี่ล่ะ
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งครับ
ยังมาขึ้นมันจะขึ้นตัวนี้ครับ เอ
มันมาจะใส่บุญเนี่ยครับ
อ
ปลามาจะใส่บุปลาอีหอดไปเติบ เติบแต่บ่
นี่ตัวหนึ่งไปเติมวะ ปลาหมอสร้างเหยียบ ปลาหมอสร้างเหยียบครับไปเติมเด้อ
ผมจะคู่กันนะไปเติบ ห้อยปูอีปู
อันนี้รอบแรก ครับผม นี่รอบแรก รอบแรก รอบสองหลายกว่าครับ อันนี้ก็รอบสองครับนี่ เออเห็นเดียวนี่ อาญะ อีปูกับพ่ออีปูครับ ปีนี้ต้องยอมรับอีเลียว่า น้ำทา ปลาปูนี่อุดมสมบูรณ์แฮงครับผมช่วงท้ายคลิป กบ ได้มาหนึ่งแต้ม ปลา ปลาเข็งนี่ยังจับบ่ได้เด้อครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปจับปลาเข็งมาใส่แงบอยู่ครับ อาจจะเป็นคอนเทนต์ต่อไปครับผม มื้อนี้เราเน้นปลาล้วนๆครับ นี่มื้อคืน นี่มื้อคืนมันอ่ายังบ่แม่นมันหมุนอยู่เฟียงครับ ทับกันตายพุ่น บัดนี้มื้อคืนมันค่อยๆลงมาครับผม เอาใส่คู่ถังเสร็จแล้วทับกัน ตาย ถึงรถเหยียบถึง ทับกันตาย ช่วงท้ายคลิปแล้วครับพี่น้องกับ เขาว่าเมื่อคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับผมคอนเทนต์หน้าคลิปหน้าคิดหยังให้เบิ่งกับ มาเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับ หน่วย
ปลาค่อนว่าไง สัญญาปลาค่อน เอาเอาใส่นี่เลย ไปบ้านละเพราะว่าเว้ยนี่มันก็ไม่เผ็ดหรอก